สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาเป็นวันพ่อของมาเลเซียค่ะ อ้อมก็เลยพาป๊าป๊ากับพี่คริสออกมาทานข้าวข้างนอกบ้านกันค่ะ เรมอนก็ทำงานไม่ได้กลับมา วันนี้ให้ป๊าป๊าเลือกร้านค่ะ แต่ว่าเขาก็อยากกลับมาร้านเดิม ป๊าป๊าไม่สบายวันก่อนยังไม่หายดีเลยค่ะ ยังไอเยอะอยู่เลย ก็เลยน่าจะอยากทานใกล้ๆบ้าน ออกมาแล้วก็ว่าจะพาป๊าป๊าไปซื้อยาด้วยค่ะ ให้ไปหาหมอก็ไม่ยอมไป จริงๆยาก็ไม่ค่อยอยากจะทานค่ะ แต่วันนี้เสมหะเยอะ น่าจะไม่สบายตัว ก็เลยยอมไปซื้อยาแต่โดยดี ตั้งใจจะไปหาซื้อยาแน็กลองค่ะ เป็นยาเม็ดฟู่ที่ไว้ละลายเสมหะ อ้อมเคยทานตอนเป็นโควิด คุณหมอบอกว่าไม่มีเอฟเฟกต์กับไตด้วย ที่สำคัญรสชาติอร่อยค่ะ แต่ที่นี่หาซื้อยากมาก ไม่ได้ยี่ห้อแน็กลองค่ะ แต่ได้เป็นยี่ห้ออื่นแทน แต่ก็เป็นเม็ดฟูละลายน้ำเหมือนกัน น่าจะทานง่ายค่ะสำหรับคนดื้อไม่ยอมกินยา วันนี้พี่คริสทานเป็นข้าวผัดสับปะรดค่ะ พี่คริสเองก็มีน้ำมูกไหลตลอดเวลา ทานข้าวช้ามากๆเลยค่ะ หรือว่าเราออกมาทานข้าวกันเร็วเกินไปก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าก็ให้เวลาเขานั่งทาน จานใหญ่ขนาดนั้นเขาทานเกือบหมดเลยนะคะ มีอ้อมช่วยทานแค่นิดเดียวเอง ว่าจะถ่ายให้ดูตอนแกะลูกอม แต่ว่ากางเกงหลุดก่อนค่ะ ป๊าป๊ามัดเชือกกางเกงให้ไม่ดี กางเกงหลวมเกือบหลุดเลย วันนี้ป๊าป๊าก็เลยแกะให้ค่ะ วันก่อนที่ลงคลิปแกะลูกอมไป แล้วมีพี่ๆเตือนว่าให้ระวังลูกอมจะติดคอ ก่อนหน้านี้อ้อมแทบจะไม่ได้ฉุกคิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ แต่ก็จริงๆค่ะ เนี่ยเขาชอบเงยคอแล้วก็เอาลูกอมเข้าปากแบบนี้ ตอนนี้ก็เลยต้องคอยห้ามค่ะ ไม่ให้เขาเงยหน้าเวลาเอาลูกอมเข้าปาก วันนี้ทานข้าวเสร็จเราก็กลับบ้านกันเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ออกจากบ้านแล้วไม่ได้ไปเดินห้าง ป๊าป๊าน่าจะเพลียอยากกลับไปพักผ่อนค่ะ อ้อมก็เลยพาไปซื้อยาแล้วพาไปส่ง แล้วอ้อมก็ไปเดินเล่นที่ห้างต่อ เพราะว่านานๆทีจะได้ออกจากบ้านค่ะ แต่งตัวแล้วก็ขอไปเดินซะหน่อย